เช่นคือพระเจ้าทำเพื่อเงิน
ระบบอุปถัมภ์ในท้องถิ่น
ผู้นำขาดคุณธรรม
ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่
ใช้แรงงานเด็ก
ทิ้งขยะในที่สาธารณะ
ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
วัฒนธรรมชาติถูกทอดทิ้ง
หัวใจสำคัญของโครงการบวรเนี่ยเป็น เป็นการเชื่อมประสานงานระหว่างบ้านวัดโรงเรียนหรือว่าราชการ ที่เรียกว่าบวรเดิมนะโดยมีที่มาก็คือทางมูลนิธิส่งเสริมยอดเกษตรกรไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเนี่ยได้ทำบันทึกความร่วมมือกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรญาณและก็เครือข่ายความดีที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะนำศาสตร์ของพระราชา เก้ามรรควิธีมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน แล้วก็เน้นไปที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเน้นไปที่เด็กเยาวชน ประชาชนทั่วไปในจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งพันยี่สิบ คน อันนี้เป็นเป็นส่วนที่หนึ่งมีความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องศาสตร์พระเจ้าอยู่หัวเรื่องเก้ามรรควิธีถือว่าถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของโครงการนี้
มรรคที่หนึ่งเพาะเมล็ดแห่งความดีลงในสังคมปลูกความพอเพียง ในจิตใจคน ให้ความพอเพียงเอาชนะความโลภ
มรรคที่สองถนนรากเหง้าแห่งความดี คือการแบ่งปัน เป็นการให้ไม่ให้สูญหาย
มรรคที่สามการปักชำกิ่ง กิ่งที่ดีควรได้รับเลือกมาปักชำฉันใดคนที่ดีก็ควรได้รับการส่งเสริมสนับสนุนให้เป็นแบบอย่างฉันนั้น
มรรคที่สี่เสียบยอด คือเอาแนวคิดแห่งความพอเพียง ความดีงาม มาต่อเติมเข้ากับพื้นฐานเดิมที่ยังมีปัญหา
มรรคที่ห้าต่อตาคือ เอาความรู้ใหม่ๆความคิดใหม่ๆที่ดี มาใส่เพิ่มเติมให้กับคนที่ยังหลงงมงาย
มรรคที่หกทาบกิ่งคือการนำคนดีมาพบกันการนำองค์กรดีๆมาเจอกันการนำคนที่มีทิฏฐิสามัญญตามาเจอกันเพื่อเชื่อมร้อยให้กลายเป็นเครือข่ายที่มีพลังและสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมได้
มรรคที่เจ็ดตอนกิ่งให้ออกรากนำคนดีมาฝึกมาเสริมสร้างให้มั่นคงแข็งแรงและสามารถขยายผลออกไปสร้างฐานในที่ใหม่ๆได้ด้วยตนเอง
มรรคที่แปดรมควันคือใช้วิกฤตเพื่อบีบบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
มรรคที่เก้าทำชีวานุสงเคราะห์ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อใช้สื่อมวลชนในการเผยแพร่สิ่งดีๆความคิดดีๆให้กระจายออกในวง กว้าง
เรื่องแนวคิดโพทะเล มหาวิทยาลัยหรือปูทะเลมหาวิทยาลัย เป็นเรื่องที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกไว้ ทีนี้แก่นสารสำคัญของพระมหาชนกเนี่ยว่าด้วยเรื่องการฟื้นฟู ชุมชนสังคมประเทศชาติเนี่ย ฟื้นฟูให้ลุกขึ้นมาเพื่อพึ่งพาตนเองได้การพึ่งพาตนเองได้เนี่ยท่านได้เขียนแนะนำไว้เก้าวิธีการ เรียกว่าเก้ามรรควิธีนะครับในแต่ละวิธีเนี่ย คนจะต้องเข้าใจ เข้าใจว่าแต่ละวิธีเนี่ยเหมาะสมกับการพัฒนาประเภทใด ลักษณะของกิจกรรมรวมทั้งกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เลือกเอาไปทำ อันนี้ในในหลักสูตรรวมเนี่ยเก้ามรรควิธีเนี่ยคือหลักสูตรรวมของการก่อให้เกิดโพธิยาลัยหรือมหาวิทยาลัยซึ่ง โพธิยาลัยหรือมหาวิทยาลัยตามหลักการของพระองค์ท่านเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ไปก่อสร้างไม่ได้ไปสร้างมหาวิทยาลัยสร้างนู่นสร้างนี่เป็นเรื่องของการนำหลักการเนี่ยไปก่อให้เกิดการเรียนรู้
สำหรับบทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์ ที่เราได้ ร่วมด้วยช่วยกัน เฉพาะบทบาทของพระสงฆ์นั้นหรือว่าบทบาทของวัด ก็ได้ ให้ข้อคิดแนวทางเป็นต้นว่า มีแบบแปลนให้ชาวบ้าน เป็นขั้นเป็นตอน และก็มีแผนผัง ให้ชาวบ้านได้ดำเนิน งานทุกขั้นตอนเริ่มไปตั้งแต่ การเตรียมประชาชน เริ่มไปตั้งแต่เตรียมผู้นำ จะให้ผู้นำหมู่บ้านไปถ่ายทอดให้ชาวบ้าน เพื่อร่วมด้วยช่วยกัน ที่เราทำ พัฒนาหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน พระสงฆ์ก็ได้แนะนำว่าที่ทำไปนี่ไม่ได้ทำเพื่อพระสงฆ์ที่ทำไปไม่ได้ทำเพื่อใคร ถึงแม้ว่าอย่าอย่างไรก็ตามที่เราลงมือทำลงไปเนี่ยชาวบ้านเป็นผู้ได้รับประโยชน์ชัดเจน เรียกว่าสัมผัสได้ดูได้ และก็แก้ปัญหาได้จริงๆ
ผลของการพัฒนาโครงการความร่วมมือของบวรนะครับ เราได้แบ่งผลออกเป็น ห้า ด้านนะครับ ด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านของคนนะครับ โดยเฉพาะเด็กเยาวชนนะครับ จะมีบุคลิกเด่นนะครับ ยิ้มใสไหว้สวยนะครับ ทักทายเป็นนะครับ และมีความสุภาพอ่อนโยนนะครับ อันด้านที่สองนะครับ ด้านกายภาพนะครับ พื้นที่ที่เข้าร่วมการอบรมเนี่ยนะครับ และก็เข้าร่วมโครงการของ ของโครงการความร่วมมือของบวร นะครับ จะต้องเป็นพื้นที่ที่สะอาดสวยงาม สร้างสรรค์และปลอดภัยนะครับ ด้านที่สามนะครับด้านสังคมนะครับ สังคมต้องเป็นสังคมแห่งการเอื้อเฟื้อแบ่งปันสร้างสรรค์และสามัคคีนะครับ ด้านที่สี่นะครับด้านสติปัญญานะครับสังคมที่เข้าร่วมโครงการนี้ต้องเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับและด้านสุดท้ายนะครับคือด้านที่ห้าด้านจิตวิญญาณนะครับ ในโครงการเรานะครับก็จะ ให้มีถนนสายวัฒนธรรมนะครับ สู่ศูนย์รวมจิตใจนะสู่ทานศีลภาวนาละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใสนะครับ
ในบทบาท ทีมวิทยากรในโครงการบวรนะครับแล้วก็ทีมสื่อที่ลงไปช่วยในการสื่อสารเรื่องราวของหมู่บ้านนะครับที่ดำเนินโครงการในจังหวัดอุบลราชธานี หกสิบ หมู่บ้านเพราะว่าเกิดรูปแบบการทำงานที่เรียกว่าการจัดสวัสดิการสังคมซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดผลดีต่อการทำงานในอนาคตของหมู่บ้าน การจัดสวัสดิการสังคมที่เกิดขึ้นนะครับเริ่มตั้งแต่เด็กเยาวชนนะครับได้รับการดูแลจากครอบครัวและชุมชนมากขึ้นนะครับมีการเฝ้าระวังภัยมีการชวนกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์มีการรวมกลุ่มกันในชุมชนมีทั้งผู้สูงอายุนะครับที่เข้ามามีบทบาทในการดูแลลูกหลานนะครับแล้วก็มีการที่มีต้นแบบนะครับให้ลูกหลานดูในเรื่องที่ดีๆนะครับซึ่งทำให้ลูกหลานนะครับมีแบบอย่างที่ดีแล้วก็ประพฤติตนนะครับเข้าไปอยู่ในรูปของศีลธรรมนะครับในการใช้ชีวิตในสังคมร่วมกับชุมชนต่างๆนะหลายชุมชนมีการรวมกลุ่มกันนะครับในการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนะครับโดยการสร้างพื้นที่กิจกรรมให้เกิดขึ้นทั้งในระดับโรงเรียนแล้วก็ชุมชนนะครับมีการรวมกันที่จะคุยเรื่องลูกหลานตัวเองนะครับเป็นการคุ้มครองเด็กๆนะครับไม่ให้เข้าไปสู่ปัญหานะครับแล้วก็มีการคุยถึงเรื่องอนาคตที่จะต่อยอดกลุ่มเด็กเยาวชนเช่นกลุ่มเยาวชนรักดีกลุ่มเยาวชนกล้าดีในเรื่องกลุ่มออมทรัพย์แล้วก็เรื่องการที่จะทำเรื่องการรวมกลุ่มเป็นธนาคารจิตอาสาแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นในชุมชน ซึ่งเชื่อว่าในอีก สองถึงสาม ปีก็จะมีรูปธรรมในการเกิดขึ้นของหมู่บ้านและชุมชนเล็กๆนี้ในรูปแบบการจัดสวัสดิการสังคมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
โครงการนี้ภาพรวมก็คือเน้นเด็กและเยาวชน เป็นผู้ดำเนินการ ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมนะครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ก็เป็นการเน้นการปฏิบัติจริงของเยาวชน โดยมีรุ่นพี่มีคุณครูมี ทางชุมชนที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับได้มาเป็นวิทยากรในส่วนหนึ่ง ซึ่ง นอกเหนือจากที่ทำวันนี้แล้ว เราจะเป็นโครงการระยะยาวระยะกลางนะครับถึงปีห้าแปดเพื่อจะเป็น เฉลิมฉลอง เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพมีพระชนมายุครบหกสิบพรรษานะครับ เป้าหมายโดยตรงก็คือเยาวชนพวกที่เราส่งเสริมสนับสนุนนี้จะเป็น บุคคลที่เป็นผู้นำในอนาคตต่อไปนะครับซึ่งจะ เป็นการพัฒนา บ้านเมืองตลอดจนความเจริญประเทศชาติต่อไป
ดีใจภูมิใจแล้วที่ได้ทำบุญปีละเทียละเทียนี่แหละค่ะ
ดีใจค่ะ ดีใจคือกันค่ะ รู้สึกดีค่ะ พอใจที่ได้มาร่วมทำบุญ
คือเฮาได้ฝึกเด็กน้อย มาตลอดพอพอได้มาเฮ็ดในมื้อนี้เฮาก็รู้สึกว่าดีใจที่ที่ผู้ปกครองก็ได้มาร่วมนำได้ลูกเฮาก็ได้มาปฏิบัติจริงแบบ เป็นหมู่คณะมันก็รู้สึกว่าดีใจค่ะ ภูมิใจที่เฮาได้ได้สั่งสอนศิษย์เฮามาแล้วก็ให้เขาได้ เอ่อมีมีมีการได้ฝึกปฏิบัติจังซี่ล่ะค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่านักเรียนได้สามารถ เราจะได้จะได้ดูจริงๆว่านักเรียนเราหลังจากที่ได้รับการฝึกอบรมมาแล้วการการบอกกล่าวมาแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะได้มาทำวันนี้ได้อย่างถูกต้องไหมแล้วก็ เขาได้ดูตัวเองเขาประเมินตัวเองด้วยว่า ตัวเขาเองนั้นสามารถที่จะทำได้ไปถึงขนาดไหนและจะพัฒนายังไงต่อไปค่ะเพราะว่านักเรียนก็มาตั้งแต่ป หนึ่งค่ะ
ภาพที่เห็นโดยภาพรวมก็คือว่า เห็น ความเคลื่อนไหวของพี่น้องว่าเออมี มีความตั้งใจมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาหมู่บ้านของตัวเอง แล้วก็มีความ พร้อม มีความสามัคคี แต่อาจจะมากน้อยก็คือต่างกันบนฐานเดิมของแต่ละหมู่บ้าน
กระบวนการการทำงานนี่เริ่มเราเริ่มตั้งแต่หลังจากที่ได้รับงบประมาณจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วเนี่ย ก็มาในส่วนของการ ทำคู่มือ เป็นคู่มือที่จะทำงานโครงการนี้โดยเฉพาะหลังจากทำคู่มือเสร็จแล้วก็มีการฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการ มีการฝึกอบรมแกนนำชุมชนมีการนำแกนนำที่ฝึกหรือผ่านการอบรมไปแล้วเนี่ยไปศึกษา เรียนรู้ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องที่ศูนย์ภูมิรักษ์และก็วัดมงคลชัยพัฒนาเพื่อให้เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเนี่ย จากนั้นก็มาเขียนแผนงานโครงการจากแผนงานโครงการเสร็จแล้วก็ ในแผนงานโครงการนี่ก็จะมีก็จะไม่นอกไม่ออกจากไปจากเก้ามรรควิธีแล้วแต่บริบทของชุมชนว่าเขามีเขามีบริบทที่เหมาะสมกับมรรควิธีไหน ก็นำมรรควิธีนั้นไปแต่ในเรื่องของถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยมีการตกลงร่วมกันว่าเราจะทำร่วมกันทั้งหมดหกสิบหมู่บ้านชุมชน จากนั้นก็มีการลงมือปฏิบัติ โดยศูนย์นี่ก็จะลงไปเชื่อมไป support ในส่วนของงบประมาณบ้างแต่ก็เป็นส่วนส่วนน้อยแต่โดยหลักแล้วก็จะอยู่ที่ชุมชน
ทางหมู่บ้านชุมชนทางด้านวัดโรงเรียนของเรามีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้เพราะโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งที่เราจะ ได้ทำโครงการนี้ได้ถวาย กับ สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สิ่งที่พบก็คือว่ามีกิจกรรมในเชิงของการพัฒนาเกิดขึ้นที่ชัดเจน ถ้าแยกก็จะเป็นสองส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็นถนนสายวัฒนธรรมมีการระดมคนในชุมชน สนใจในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็มีการจัดระบบ ถนนมีการจัดระบบของการทำบุญ ที่เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามและพร้อมเพรียง ส่วนที่สองที่เห็นชัดก็คือ มี การเริ่มต้น ทำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ในบางหมู่บ้านที่ยังไม่ได้เริ่มก็มีการริเริ่ม บางหมู่บ้านที่เริ่มแล้วก็มีการสานต่อ อย่างเป็นกระบวนการ
ได้มาอบรมในครั้งนี้ก็ได้แนวทางหรือศาสตร์ของพระราชาในเรื่องของการถอดรหัสพระมหาชนก ในการนำไปใช้ ชีวิตประจำวันหรือนำไปใช้กับครอบครัวของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการ ทำเกษตรพอเพียง ช่วย ครอบครัวลดราย จ่ายเพิ่มรายรับนะครับ
ภาพฝันในสามปีข้างหน้าเนี่ยเราตั้งภาพฝันร่วมกันไว้ว่า ทุกเครือข่าย หกสิบ หมู่บ้านจะมีโพธิยาลัยมหาวิชาลัยหรือภูทะเลมหาวิชาลัยในส่วนที่เป็นรูปแบบก็จะเป็นโคกภูคลองหนองนาป่าไร่โมเดลหรือโคกหนองนาโมเดล คือหมายความว่าจะมีการได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไปสู่เรื่องของความพอเพียงสำคัญที่สุดก็คือจะรวมกันเป็นภูทะเลมหาวิชาลัยหรือโพธิยาลัยมหาวิชาลัยคือศูนย์เรียนรู้เนี่ยเป็นภาพฝันรวมกัน
ทั้งนั้นทั้งนี้สิ่งที่เรามั่นใจแล้วก็เห็นว่ามันน่าจะเดินไปได้อย่างยั่งยืนก็คือว่าแต่ละจุดจะมีพระผู้นำเนื่องจากโครงการนี้มันชื่อว่าบวรคือความร่วมมือระหว่างบ้านวัด รัฐหรือโรงเรียนและส่วนราชการต่างๆซึ่งก็เป็นไปตามนั้นโดยเรามีเป้าหมายที่เยาวชนเป็นการเพาะเพาะเม็ดเป็นการเพาะต้นกล้าหนุนเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีการแสดงออกผู้ใหญ่เป็นผู้หนุนเสริมก็ก็เห็นเป็นรูปธรรม
เก้า มรรควิธีที่ได้เรียนรู้ไปนะครับ ก็จะเป็น แนวทางการปฏิบัติการฟื้นฟูพัฒนาชุมชนของเราครับ
ทีนี้ในในจากประสบการณ์ของผอ.ที่ลงมาทำงานที่อุบลประมาณสามปีที่ผ่านมา เห็นว่ามีต้นทุนสูงมาก ในเรื่องการที่จะเริ่มต้นนำเอาหลักการของโพธิยาลัยนะครับที่พระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไว้เนี่ยมาใช้ในการเริ่มต้นในการพัฒนาคำว่ามีต้นทุนสูงนี่หมายความว่ามีความร่วมมือกันของของภาคส่วนต่างๆนะฮะเป็นการร่วมมือร่วมมืออย่างที่เป็นรูปธรรมที่เราเรียกว่าหลักการของบวร ที่ผ่านมาเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยศูนย์พัฒนาคุณธรรมป่าดงใหญ่วังอ้อเนี่ยเป็นศูนย์รวมอันหนึ่งที่ก่อให้เกิดความร่วมมือของประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมมือแบบบูรณาการแบบมีทั้งบ้านทั้งวัดทั้งราชการหรือโรงเรียนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนี่คือต้นทุนที่มีอยู่ในการนำไปสู่การสร้างโพธิยาลัยที่จังหวัดอุบลนะครับ
เพื่อชาติศาสนา เพื่อพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงประกาศว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม